ทีนี้ นะคะไปดู โชว์ให้ดู2ตัว ตรงนี้ขึ้นหัวข้อว่า how often how often คือบ่อยอย่างไร เราจะมาดูว่าเวลาเราจะบอกว่าเราทำงานบ้านอย่างเงี้ยบ่อยอย่างไร หรือทำอะไรก็ตามไม่ว่าเป็นงานบ้านหรือว่างานอะไรก็ตามเราทำบ่อยอย่างไรเนี่ย เราจะ ใช้คำอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างเอานั่นเองขึ้นหัวข้อ how often แล้วก็ question mark ไว้ นะคะอันนี้คือหัวข้อแค่นั้นนะบ่อยอย่างไรนะคะแปลเป็นไทยด้วยว่าบ่อยอย่างไรขีดเส้นใต้ นั้นคำที่เกี่ยวข้องกับความบ่อยมีคำแรกที่เรียนเจอบ่อยเลยในเนื้อเรื่องคือคำว่า อะไร always always ก็คือเสมอ สม่ำเสมอเนี่ย always แปลว่าเสมอเสมอ นะเคยได้ยินที่ เพลงที่เขาบอกว่า I always love you ไหมเธอฉันรักคุณเสมอเลยI always love you นะ always นะอันนี้ ฉันตัวเนี้ย เราเรียกภาษาอังกฤษว่า adverb of frequency ก็คือกริยาวิเศษแสดงความไม่ใช่กริยาวิเศษคำวิเศษแสดงความบ่อยนั้นนั่นเองไม่ต้องจำขนาดนั้นก็ได้ก็จำแค่ว่าเป็น adverb ในภาษาอังกฤษ adverb ก็คือคำวิเศษ นะคำกริยาวิเศษก็คือ คำที่มาใช้ขยายคำกริยาให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น งงไหมคะ มีคำนามคำนามที่ใช้เรียก คนสัตว์สิ่งของในโลกใบนี้คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของ verb คำกริยาคือคำที่แสดงอาการได้คำคุณศัพท์ คือคำที่มาขยายคำนามให้มีความหมายชัดเจนอย่างคำว่า big คำว่า small คำสีต่างๆ ที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนมาวันนี้คือคำว่า adverb คือคำกริยาวิเศษคือคำที่เอาไปขยายกริยาให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนั้นตัวแรกที่เราเรียนรู้เพื่อจะบอกความบ่อยก็คือ always ตัวที่สองคือ usually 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 แต่นั่นคือภาษาไทยใช่ไหม usually ไปไหนก็ไม่รู้ usually นะคะ Often often บางคนชอบอ่าน often ไม่ใช่นะ often นะคะเสียง f มันมาลิงก์กับเสียง ten often sometimes sometimes และตัวสุดท้ายที่อยากแนะนำคำว่า never never ทีนี้เรามาดูว่าบ่อยอย่างไร อย่าง always เนี่ย เอาไปดูที่น้อยที่สุด never นี่บ่อย 0% คือทำไหม สมมุติว่าใน 5 วันเรามาโรงเรียน never คือ 5 วันไม่มาเลย เนี่ยส่วน sometimes 40% คือใน 5 วันอาจจะมา 2 วัน often 60% 5 วันก็มา 3 วัน ส่วน usually 80% ก็มา 4 วัน ส่วน always นี่ 100% ก็คือ 5 วันนะคะ ฉะนั้นมาบ่อยขนาดไหนก็คือต้องใช้คำเหล่านี้ไปขยายคำกริยา ว่าบ่อยเท่าไหร่ ก็คือ 100% ทีนี้มาดูลูกศรเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนวาดลูกศรเขียนเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะคะ แล้วก็มาวาดลูกศรดูว่า จะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น เดี๋ยวให้ทำลูกศรก่อนละกันเต็มหน้ากระดาษนักเรียน ตรงนี้นักเรียนเขียนเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะคะ นะ never equal 0 percentile sometimes 40 percentile often 60 percentile usually 80 percentile and always 100 percentile How often อันนี้เป็นการทำเขาเรียกว่าทำแผนภาพอย่างง่ายๆนะคะ how often คือบ่อยอย่างไร ถ้าจะบอกอย่างไรเนี่ยคำเหล่านี้จะเกี่ยวข้อง เราก็ต้องเริ่มที่ 0% ก่อน แล้วก็จบที่ 100% ฉะนั้นความบ่อยจะเดินทางตั้งแต่ 0% มาหา 100% นั้นตัวแรกก็ต้องเป็น never ตัวที่2มาก็ต้องเป็น ตัวสุดท้ายคือ always ใช่ไหมพอ 100% มาสุดทำไปเลยนะทำไปเลยนะ งั้นตัวที่2คืออะไร ต่อจาก never ก็คือ อะไรคะ sometimes ถูกต้องก็คือ 40% นะแล้วก็ 6% ก็คือ often แล้วก็ต่อมาก็คือ 80% นะก็คือ sometimes often แล้วก็ usually สุดท้ายก็คือ always นะคะก็จะเรียงลำดับอย่างนี้ระดับความบ่อย ลองดูนะคะลองดูลองทำดู มีสีก็ระบายสีก็ได้นะคะ นักเรียนดูชาร์ตตัวนี้เรียนเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะตัวล่างลูกศรเข้าใจไหม ดูเป็นไหมคะ ดูเป็นไหมคะ ไหนใครดูไม่เป็นยกมือ ใครดูเป็นยกมือใครดูไม่เป็น ดูไม่เป็นละคะตรงนี้ how often คือบ่อยอย่างไรอันนี้ครูแสดงชาร์ตให้เห็นบ่อยระดับแรกคือ 0% คือไม่ทำเลย พอทำนิดนึงก็คือ sometimes 40% ทำขึ้นมาอีกนิดนึง บ่อยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ 60% ก็คือ often บ่อยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ 80% ก็คือ usually บ่อยเป็น 100% คือทำทุกวันเลยก็คือ always 100% นะคะก็คือดูแบบนี้นะคะซึ่งครูเหมือนกับครูยกตัวอย่างเรามาโรงเรียนเนี่ย ถ้าบอกว่ามา never มาไหม มา 0% มาไหมไม่ได้มาเลยสักวันแต่พอมา 40% sometimes คือใน 5 วันก็มา 1 วัน พอมา often มา 60% ก็มา 3 วัน 5 วันก็มา 3 วัน usually 5 วันก็มา 4 วันส่วน always ใครบอกมา always เลยก็คือมาทุกวันมา 5 วันเลย นะคะมา 5 วันเลยไม่ขาดเลยอ่ะไม่ขาดเรียนเลยอ่ะนะ always มาทุกวันเลย ทีนี้มาดูคำแปล เราใช้คำแปลภาษาไทยช่วยด้วยนักเรียนก็แปลเข้าไปข้างบนก็ได้นะคะถ้าใครมีช่องว่างข้างๆเขียนช่องว่าง always ก็คือสม่ำเสมอ แปลลงไปเลยนะคะ always ก็คือสม่ำเสมอหรือเสมอเสมอ นะ always ก็คือเสมอหรือสม่ำเสมอ เรียบร้อยอย่าง usually usually ก็คือปกติ แปลว่าปกติ คือถึงขาดวันเดียวก็ไม่ผิดปกติใช่ไหมคะอาจจะป่วยได้ใช่ไหมก็ปกติ often บ่อยๆอันนี้บ่อยๆทำบ่อยๆ often sometimes sometimes บางครั้ง บางครั้งทำเป็นบางครั้ง โอเคนะคะ never ไม่เคย never คือก็ไม่เคย ถ้าเราจะบอกว่า ฉัน ขับรถ เสมอเสมอก็ใช้ always ปกติ สมมุติว่าฉันขับรถมาโรงเรียน เสมอเสมอก็ใช้ always ฉันปกติฉันขับรถมาโรงเรียน ก็ใช้ usually ฉันขับ รถยนต์มาโรงเรียนบ่อยๆก็ใช้ often บางครั้ง ฉันนั่งรถมาโรงเรียนกับเพื่อนก็ใช้ sometimes ฉันไม่เคยขับรถยนต์มาโรงเรียนเลยใช้ never เข้าใจหรือยังนะคะใช้แบบนี้ repeat after me again. Always,
Always.
always,
Always.
usually,
Usually.
usually,
Usually.
often,
Often.
often,
Often.
often,
Often.
sometimes,
Sometimes.
sometimes,
Sometimes.
sometimes,
Sometimes.
never,
Never.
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 Okay, take your turn by yourself again.
Always.
Again.
Always.
Again.
Always.
Okay, next.
Usually.
Again.
Usually.
Again.
Usually.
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 Usually. Often.
Again.
Often.
Again.
Often.
Again.
Often.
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 Often. Sometimes.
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 Sometimes. Never.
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 โอเคนะอันนี้จำง่ายๆนะพูดไทยๆเลยก็ usually นะ usually นะคะ usually ผ่านนะคะไปดูการนำไปใช้ไปดูการนำไปใช้ อันนี้